ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ทนายห้วยราชมารายงานตัวครับผม ครับพ่อใหญ่ข้ามปานครับ ไปแล้วครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปใส่เบ็ด บ่ได้ไปหาปลาทางอื่นครับ กินปลาบ่อเจ้าของครับผม พ่อใหญ่ข้ามปาน <laughs> แต่ว่าเพิ่นสูบน้ำออกครับผมพี่น้อง นี่ สูบน้ำใส่เขา เขากำลังขึ้นครับ ตัด สูตรพ่อใหญ่ข้ามปานครับผมนี่ เอ้ย บุญเบิ่งเขาเพิ่นเขียวงามขนาดครับ เขาหรือหญ้าบ่นี่ เขาหรือหญ้านี่ เขาเนาะ อันบ่ เอา เขากับเขาครับผมพี่น้อง เอา ไปลุ้นกันครับผมพี่น้องมา ลุ้นว่าสิหมานบ่หมานครับผม มื้อนี้กับพ่อใหญ่คำปันครับ สิมีแนวกินแลงบ่ครับผม ติดตามพี่น้อง มาพี่น้อง จัดไปพ่อใหญ่คำปัน โอ้ย หว่านแหแตกขนาดครับ โอ้ย เอา อย่าเพิ่มเฮ็ดหยังมันเด้อ มักกันให้มันดิ้นก่อนเด้อ น้ำบ่หลายดอกมั้งนี่ ขี้ตมมั้งนี่ น้ำบ่หลาย ตมหลายครับ นั่งจอบเบิ่งแล้วครับผม เบิ่งมันสิบ่อน เบิ่งมันสิไพ่ขึ้นเด้อ ลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้น เว้นกำลังสิตกดินพี่น้อง แต่ว่าผู้เฮาสิมาลุ้นปลาครับ กินปลาสะครับผม มื้อนี้ยอมรับว่ากินปลาบ่อพ่อใหญ่คำปันมื้อนี้ น่าสิว่าหลายใบผืนเนาะ พูดน่ะ ว่าไปอีก อันนี้ตรงกลางแม่นบ่นี่ ฮะ อย่าเพิ่ม อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ให้มันดิ้นโลดน่ะ อึบ อึบ มันดิ้นโลด อย่าฟ้าวดึง ดึงไว้หลายมันได้เอียงก่อนแล้วมันมุด ตอนนี้มันกำลังแล่นอยู่นี่ ดึงพี่น้อง ดึกดึกดักดักบ่
ตึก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 
เว้าเอง โอ้ยสาวมาเรื่อยๆรุ่นพี่น้องรุ่น
มันสลัดนะปลา
ปลาเฮา ว่านแหลงใส่ดึงเฮาลงน้ำเนี่ยมันต้องมุดอยู่แล้ว มุดตมมุดหยังอยู่แล้ว ใส่ล่ะ ใส่ล่ะพ่อใหญ่คำปาน
ไม่ได้กินน้ำมาเย็นนี่
คือว่าดึกดึกดักดักอยู่เมื่อกี้อ่ะพ่อใหญ่ข้ามปาน พ่อใหญ่ข้ามปาน
นั่นเห็นไหมนะ
โอ้ยป่าอีหยัง
ปลาไอ้นั่นน่ะปลาสลิด
ปลาสลิดตัวนั้น
สลิดตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
ตัวเดียวอัดลาด
โอ้ยซ้ำนี่ก็ดินเนาะปลาก็ได้พี่น้องปลาสลิดตัวหนึ่งครับผมนี่
นี่
คือตัวใหญ่ตัวใหญ่ดี โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ พี่น้องปลาสลิดแม่ใหญ่เลยครับ ทางนี้ใส่อะไรอีพอ
ทางนี้มั้ง
เดี๋ยวเอามาให้ โอ้ แม่ผมใหญ่เลยครับปลาสลิด สุดยอดเลยครับผม เอาสิบ่กระโดดบ่ <laughs> นี่เอาใส่เพิ่นก็ได้ครับ กระสังข่อยหายแม่พญาคำปัน
บ่
โอ้หางได้ก็บ่เห็นนี่ จักหายใส่เลยนี่โอ้เสียดายจนนี่สั่งใส่ป่างามๆกระสังหมานซ้ำ อันนั้น
มันสิเฮ็ดบ่
ฮะ
สิเฮ็ดบ่
บ่ละ ใส่อันสาย ท่อน้ำนะใส่เจ้าสิว่าทางไหนบ้านี่
มุมมันนั่นเห็นมันออก
มุมพูน่ะ ติดตามกับผมพี่น้อง
เมื่อกี้มันบ่ออก
บ่มันอยู่ป่าบุ้งกันบ่
น่าจะหาอยู่นั่นมั้ง
ได้แล้วครับปิ่งหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เพิ่มอีกบ่ ติดตามครับผมไม่ใช่คำปั่นสิไปบ้านมุ่งมุน ไปแล้วครับ ไม่ใช่คำปั่นไปแล้วครับ ระวังมือหล่มเนี่ยล่ะ ไม่ยัง เฮียบ่แตก <laughs> ไปไว้ไปไว้ เฮียหมาน ลงไม่เอาบัดนี้ รุ่นนี้ครับผมพี่น้องรุ่นว่ามันจิดินบ่
ไหลมองนี่
ดึงอีกแล้วครับผม สาวแหมาอีกแล้วหมานบ่หมานเดี๋ยวรู้กันครับผม ไม่ยังหัน อยู่ในแหอยู่นอกแหนั่น
ไหน
บุ้ยขึ้นบ้างหัน
นั่นแหละไอ้ ซอยแห
ซอยแห <laughs> พี่น้องปุ่นน่ะไม่กินเยอะตั้งบุญเนาะปุ่น
นั่นแหละคือกัน
ซอยแหน่ะคือ ลูกแหล่ะครับผมตีนแห อันนี้เพิ่นเอื้นซอยครับ ไหน มันหมานบ่ ห่วยไม่ยังหัน มีบ่ <laughs> เฝ้าครับผม <laughs> โอ้ยงานเขาครับผมงานเขา ไปไปไปมุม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  มุมหุ่นมุมตั้งนั้น เปลี่ยนมุมพี่น้อง ไปแล้วเปลี่ยนมุมครับผม ไปไหม
คือมันบ่แตก
<laughs> เอาไว้โดนๆว่ามึงดู
ตอนนี้บนแน่
เอาไว้โดนๆว่ามึงก่อนอย่าเพิ่มดึงเด้อใจเย็นใจเย็นไม่ต้องเฝ้า มือไผมาไล่จับดอก <laughs> บ่เจ้าของเนาะ เอาไว้ยัก10 นาทีขึ้นไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาลุ้นกันครับผม นี่ครับ บ่เจ้าของเอง บรรยากาศนี่มันแรงพี่น้องตะเวนตกดินครับผม เสียงเขียดออดออดแอดแอดครับ อยู่ตรงไห้ทุ่งหน้าครับผมกับพ่อใหญ่ข้ามปาน ปุ่นก็ต้อมเพื่อนครับ
ทุ่งหน้ามันมีโลกควายคิดนะพี่น้อง เอาสาวอีก
เอาละบ่ ดึงอีกแล้วครับผม ไอ้ครับปั่นกลับมาดึงแหอีกแล้ว ดึงมา ดึกดัก
มันวิ่งแกนนะนี่
ดิมันแกนบ่ หันตัวมันจังหมดตุ่ม รุ่นพี่น้องรุ่น พ่อใหญ่ข้ามป่าน ฝนบ่ตกพากันหาป่าบ่ได้ครับ เลยต้องสิหาหมองกินบ่เจ้าของครับผม ลูกไอ้ซอยบ่เลย <laughs> ซอยแหพี่น้อง อัน ไผ่ขึ้นน่ะซอยแหเพิ่นว่าบ่แม่นป่า <laughs> ขึ้นมาบลึมบึมบัม บ่สนเลยนะแล้วโลด บ่แม่นป่ามันขึ้นไปเบิดแล้วบ่น้อฝนตกหนักๆวัง เข้าพรรษาเนาะ ข้าจะไปเก็บทั้งอื่นติล่ะครับ ไปหาป่าแต่อยู่บ่อใหญ่กับเจ้าบ่เจ้าของบ่รู้ว่าขึ้นบ่ขึ้นโอ้ยป่าอยู่บ่อยู่ครับฝนตกใส่มันหยังว่าหั่น ว่าหั่นคือแท้ ฮะ
เนี่ย
ป่าหยัง
หนูฝรั่ง
ป่าหยัง ไม่มีเลยนะ เอามาหันคือปุ๋ยอยู่ โอ้ย
มันนี่น้อย
ไปยัง
มาแพทย์
ปลาแพทย์ครับผมแม่บังไง ซ้ำกันก็เฮาเจ็บได้มือขึ้นนั่นแหละนะจักตัว ตัวเดียวนะหุยพุ่นเด้โอ้สองตัวครับผม ไอ้โมแม่นอีกบ่หัน
นั่นแหละ
สามตัวพี่น้อง
พลิกมา
เดี๋ยว ถังให้เพิ่นก่อนครับใส่ละถังเฮาอีใส่ละ คือไว้ไก่ อึ๊บนี่ เอาพ่อได้ปนกับพ่อพี่น้องมือนี้ เอา ตัวงามครับผมปลาเข็งอยู่บ้านอื่นปลาเข็ง
ปลาแพทย์โควิด
ปลาหมอ อยู่ภาคเหนือเขาเอื้นปลาอย่าง
ปลาสลิดตัว
ฮะ
ปลาสลิด
ปลาเข็งไง
ปลาสลิดตัว
ปลาสลิด
สเด็ด
โอ้ สเด็ด
เออ
ห่วย
ห่วยอย่างไรเนาะ
คือเอื้นไปคือยัง เอื้นบ่คือกันเนาะบ้านนี้
บ่คือดอก ก็เอิ้นปลาสลิดเนาะ
บ่ปลากีเดือด ปลากีเดือดเอาก็คือเห็นปลาไอ้เข็งอีกตัวนึงอยู่ มีบ่มีบ่แม่นบ่
มีนั่น
ใส่ โอ้นี่ปลาเข็งครับแม่บักใหญ่อีกแล้ว
นู่
อุ้ย ปลามันจะแม่งามครับ พี่น้อง เอาฟังนี่คือถือปลาเข็งตั้งมันคือบ่ถือ หุ่นทว่าต้องยับไปพุ่นอีกหน่อยนึง
นี่นะ
อ๋อตอนที่เขาว่ามันบ่อนอยู่ทางนี้เนาะปลาเข็งเนาะ
เขารู้แต่ว่า มันคำนะฮะเขารู้จัก
แม่นบ่
เมื่อเห็นมันเขาหาปุ๊บแหล่นเขารู้
แล่นเขาหู้เลย รู้ภาษาอีกปลาก็ได้ <laughs> โอ้ย
เขาหู้ว่าเจาะ พอ
อ้าว ห่างแหอีกแล้วครับ พ่อใหญ่คำปานเฮาห่างแหอีกแล้ว มาอย่ามา อย่ามาครับผมอย่ามาเฮาก็ได้พี่น้อง ตามเพิ่นครับผม ไป อึบ ลงไปแล้วครับ เอาบานนี้ก็พ่อครับผม พ่อได้อยู่ได้กินครับบ่ต้องไปเอาหลายอยู่บ่เจ้าของเอาไว้กินโดนๆครับ กินน้อยๆ ให้มันได้กินโดนๆครับผม เอาพี่น้องครับผม บาทสุดท้ายครับ เอาแบบชีวิตบ้านนอกของหน้าเฮาครับผมหาอยู่หากินยามมื้อแลงครับผม เอาเดี๋ยวพอปนพอย่าง รุ่น บ่ดึกบ่ดักอีกแล้ว <laughs> บ่ถืกหยังเลยนะ โอ้ย ตาย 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 ปลาหนีเบิดแล้วครับ หว่างฝนตกนั่น ข้าจะไปหาทางอื่นติล่ะ ฝนตกบ่เบิ่งเลย นาเจ้าของครับผม <laughs> ไปหาเก็บแต่ทางอื่นติล่ะ
โอ้ย ได้แค่ป่นแล้วครับ
เอ้า พี่น้องครับผม มื้อนี้บ่มีแนวกินแล้วครับ เลยพากันมาหาหว่านแหกันครับผม หว่านแหอยู่สระพ่อใหญ่คำปันครับ เพื่อไปเฮ็ดกินยามมื้อแลงครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งครับ ต้องเอาหยังหลายแล้วครับ ชีวิตบ้านนอกคอกนาเฮาครับผม ปลาอีหยัง ปลาสลิดตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ เอ้า มันบ่ได้เลยครับ มันได้ส่ำนี้ครับผม ก็ต้องเอาไปเฮ็ดกินส่ำนี้ สิรินน้ำออกนี่มันให้พี่น้องเบิ่งนี่มันสิเป็นจั่งใดนี่ ปลาเขาสิออกบ่นี่ <laughs> พ่อใหญ่คำปันด่าแท้ครับผมว่าปลาหลุด เอ้า รินให้ออกให้ดู <laughs> จะได้พอป่นบ่นี่ ไหน นี่ครับ ปลาเข็งแม่งามๆ ครับผม พี่น้องเอ้ย อย่าเอาหยังมากมายครับ ชีวิตบ้านนา นี่ครับ ปลาสลิด ส่ำนี่กับป่นหรือว่าต้มหรือว่าย่างก็พอละครับผม สำหรับยามคาบยามมื้อแลงครับ มื้อหนึ่งครับผม นี่ นี่ครับ ไปหยังมากมายครับ น้ำพริกก็ได้ ป่นนั่นแหละครับผม น้ำพริก <laughs> ว่าภาษาเหนือหยังกันน้ำพริกบ่ ภาษาเหนือ
พริกเนาะ พริกปลาเนาะ
นี่ครับ เอ้า ไป โอเคครับผมพี่น้อง กลับบ้าน โอ้ย บ่ได้กลับบ้านครับ นี่กระท่อมอยู่นี่ก็สิเฮ็ดแนวกินกันอยู่นี่แหละครับผมนี่ ติดตามครับผม มื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย เบิ่งบรรยากาศครับผม มื้อนี้มื้อแลงครับ กับพ่อใหญ่คำปันครับผม พี่น้อง บ่ คลิปนี้บ่ได้เฮ็ดยาวนะครับ คลิปนี้เฮ็ดส่ำนี้ครับผม มาหาหว่านแหหากับข้าวแลงครับ มันค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินบาดนี้ เอา จบคลิปเลยครับผม ไปละ พ่อใหญ่คำปัน ไปแล้ววะ
ไปแล้ว
<laughs> พี่น้องครับผม เพิ่นฟ้าว <laughs> พี่น้อง เพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดแนวกิน มันค่ำแล้วครับ ตะเว็นตกดินแล้ว มันมืด เพิ่นสิบ่ได้กินข้าวแลงครับผม ออกมาพากันมาหว่านซ่าไป เอ้า ไปแล้วครับพุ่น อาลาด อาลาดแล้วครับ ติดตามครับผม ตะนายห้วยราชครับผม ศิวะ ศรีแก้ว พร้อมกับพ่อใหญ่คำปัน ส่วนบรรยากาศครับผม เอ้า จบคลิปแล้วครับผม สวัสดีครับผม กินส่ำนี้นะ อย่ากินหลายๆ ครับ กินน้อยๆ กินโดนๆ โอ้ย พุ่นครับผม บรรยากาศของเพิ่น เบิ่งเอาครับ พ่อใหญ่คำปันไปแล้วพุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว พุ่น เถียงนาน้อยเพิ่นครับ อาดลาดแล้วครับผมพุ่น ให้กับเขาครับผมบาดนี้